สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ค่ะยายน้องพาไปเบิ่งข้าวนะคะข้าวที่เราเก็บท่อนไว้กองไว้นะคะเพื่อนๆจ๋าอย่างจะกองไว้จั่งซี้ค่ะหลบฝนค่ะซึ่งตาเพิ่นก็เพิ่นก็ย้านฝนตกนะคะ ตาย้านฝนตกห่ำค่ะก็มาก็มาเก็บเก็บขึ้นที่เทิงคันแทเทิงคูคันแทไว้นะจ๊ะตาเก็บไอ้ข้าวขึ้นคันแทไว้นะจ๊ะ ค่ะซึ่งก็จะเป็นการหลบฝนได้ดีมากๆนะคะถ้าฝนตกลงมาก็ฟ้อนข้าวเราจะได้บ่เปียกนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ค่ะการก็ลักษณะของการเก็บขึ้นคูคันแทนะคะโอ้ยเสียงเป็ดก็ได้ <laughs> จ้ะก็นี้ล่ะค่ะเพิ่นก็เก็บเก็บขึ้นไว้เทิงคูคันแทจั่งซี้ค่ะค่ะเพิ่นเอิ้นว่าเก็บเก็บข้าวขึ้นคันแทนะคะขึ้นขึ้นมาจากขึ้นมาจากงานนาค่ะเพื่อบางทีฝนมันตกมันตกแรงจั่งซี้น้ำตกแรงอาจจะมีน้ำขังอยู่ที่อยู่ที่งานนานะคะก็จะเฮ็ดให้ฟ้อนข้าวเรานี่ฟูน้ำนะคะฟูน้ำลอยน้ำอยู่นะคะเนี่ยค่ะเพิ่นก็จะเก็บเก็บขึ้นมาไว้จั่งซี้ล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าเพื่อหลบการฝนเพราะว่าตาก็ว่าได้ยินข่าวว่าฝนตกฝนจะตกแต่ว่ายายน้องว่ามันบ่ตกค่ะเพราะว่า ไอ้ทางไอ้เส้นทางที่ที่ฝนเพิ่นจะท่องจะเที่ยวน่ะทางนี้เพิ่นบ่ค่อยเที่ยวค่ะนอกจากจะตกทางอื่นจนหมดแล้วเพิ่นจะค่อยกลับมาตกทางนี้นะคะสำหรับไอ้นาในไอ้ทางทางบ้านยายน้องปีนี้นะคะฝนบ่ค่อยนี่บ่ค่อยเยอะค่ะนี่ก็ก็เก็บมากองไว้จั่งซี้ล่ะค่ะเก็บขึ้นมากองไว้เทิงคูคันแทนะคะถ้าสมมุติว่า ฝนตกอะมันก็จะไหลผ่านเนาะค่ะไหลผ่านซึ่งก็โบราณเพิ่นก็พาเราเฮ็ดจั่งซี้ค่ะเฮ็ดจั่งซี้ก็ซึ่งก็เม็ดข้าวเราก็จะบ่เป็นหยังนะคะถึงแม้ว่ามันเปียกมันก็มันก็จะเปียกอยู่แค่ข้างบนค่ะหลังจากที่เขาไอ้ มีแดดมีหยังปั๊บข้างบนเขาก็จะแห้งไปก็คือแห้งข้างล่างก็ก็ส่ำส่ำเอามุงไว้ก็ส่ำเอาตัวตัวข้างบนนี่มุงข้างล่างนะคะนะนี่ก็คือมันก็เป็นไอ้ไอ้ไอ้ความคิดของ ไอ้ผู้เฒ่าเก่าเพิ่นนะคะเพิ่นที่เพิ่นคิดเพิ่นบอกเราไว้นะคะคือการเก็บข้าวเก็บข้าวหนีฝนนะคะเพิ่นเอิ้นเก็บข้าวหนีฝนค่ะก็เอาขึ้นมาไว้เทิงคูคันแทจั่งซี้ล่ะค่ะเนาะค่ะเพื่อนๆจ๋าเอามาไว้จ้ะ จ้ะเก็บข้าวเก็บข้าวขึ้นมาไว้จั่งซี้นะคะ คือการหนีฝนหรือหนีน้ำนะคะหนีน้ำจากไอ้จากงานนาถ้าหากว่ามีฝนลงมาค่ะมันก็จะเป็นการปลอดภัยที่ดีที่สุดนะคะเอาขึ้นมาถ้าเอาขึ้นมาไว้เทิงคันแทแล้วมันก็คือความปลอดภัยความอุ่นใจของเราที่จะ ข้าวจะได้บ่โดนฝนนะคะแต่ก็คือจั่งผู้เพิ่นเพิ่นตากเม็ดจั่งซี้ค่ะที่เพิ่นใช้รถเกี่ยวเพิ่นก็จะตากเม็ดนะคะเพิ่นหนีฝนเพิ่นก็จะท่อนๆมากองเพิ่นก็จะหาแนวมุงแนวครอบไว้นะคะค่ะซึ่งก็ แต่ของยายน้องคือหนีฝนแบบฟ้อนข้าวค่ะหนีฝนแบบนี้จะบ่จะบ่เสียหายนะคะบ่เสียหายค่ะเพื่อนๆจ๋าถ้าฝนตกมาจริงๆค่ะซึ่งตอนนี้ก็แดดค่ะแดดแดดร้อนมากค่ะแดดร้อนมากค่ะ แดดกล้า แดดกล้ายังขนาดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าแดดคักค่ะ โอ้ยเสียงเป็ด <laughs> อ่าเขาก็หาเก็บกินข้าวนะคะเป็ดเป็ด <laughs> เป็ดเป็ดเป็ดนะคะฮ้องอยู่นี่ละก็บ่เป็นหยังแล้วก็เนาะเขาฮ้องอยู่นี่ล่ะเออก็เว้ากันคุยกันไปนะคะเพื่อนๆจ๋าค่ะค่ะซึ่งก็ยายน้องก็ส่องให้เพื่อนๆเฮาเบิ่งเนี่ยค่ะคือตัวนี้ค่ะคือตัวของข้าวที่เฮาเก็บขึ้นมาไว้เทิงคันแทนะคะค่ะยายน้องส่องเพื่อนๆเบิ่งเก็บขึ้นหม้องใดมันพอวางไว้ได้เราก็วางไว้นะคะถ้าฝนตกลงมามันก็จะไหลไหลไหลลงมาเพราะว่าเฮาวางมันจะเป็นมันจะสั่นจั่งใดล่ะมันจะสั่นด้วยตัวข้างบนสั่นมันก็จะคล้ายๆกับเฮามุงหลังคาไว้นะคะมันก็จะคล้ายๆกับที่เฮามุงหลังคาไว้อ่าก็ก็คือการปลอดภัยจากฝนนะคะเพื่อนๆจ๋านะคะจ้าจะเป็นการปลอดภัยจากฝนค่ะค่ะเฮาก็ก็จั่งซี้ล่ะค่ะคือคือการเก็บแต่ว่าตาตาเลาก็ใจร้อนนะคะย้านย้านฝนตกย้านฝนตกจนเลาให้ว่าเลาเลาก็ป่วน <laughs> จนเลาไปเอิ้นไปชวนเพิ่นค่ะไปชวนเพิ่นมาไปชวนเพิ่นมาช่วยเพิ่นชวนเพิ่นมาช่วยช่วยเก็บข้าวนะคะเก็บข้าวเก็บข้าวช่วยแล้วก็เก็บช่วยช่วยแบบใดล่ะคะช่วยเอาขึ้นใส่รถจั่งใดล่ะ <laughs> ช่วยเอาขึ้นใส่รถใส่รถอีแต๋นนะคะเอารถอีแต๋นเพิ่นมาเก็บค่ะอ่าเก็บมาเก็บช่วยกันรถเจ้าของก็ก็เก็บเก็บช่วยกันล่ะค่ะเอามาช่วยค่ะเพิ่นก็อยากคือเพิ่นต้องการต้องการอยากให้แล้วเร็วจั่งใดล่ะค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะขนาดเก็บขึ้นมาไว้เทิงคูคันแทแล้วเลาก็บ่ทุนใจนะคะตาเลาบ่ทุนใจเลาย้านตั้งแต่ฝนตก <laughs> เลาย้านฝนตกรำค่ะเออเลาย้านฝนตกรำค่ะเพื่อนๆจ๋าบัดนี้เลาก็เอาไอ้ไอ้หลังจากนี้ก็คือเลาก็เอานี่มาเอามาตรงนี้นะคะก็เอารถเอารถค่ะก็ไปจ้างเอารถเอารถมาช่วยก็ให้เพิ่นมาช่วยนำล่ะค่ะก็คือคือคือเราเฮ็ดผู้เดียวบ่ไหวแล้วก็บ่ตาก็เลาก็อายุเลาก็เยอะแล้วนะคะเลาก็อายุเยอะแล้วนะคะก็เฮ็ดได้ส่ำนี้ก็คือมีอิหยังก็ให้จ้างเพิ่นมาช่วยค่ะจ้างเพิ่นมาช่วยจ้างเพิ่นค่ะจ้างเพิ่นเราก็ให้ให้ค่าจ้างค่าแรงเพิ่นน่ะค่ะค่ะเพิ่นก็จะมาช่วยมาเก็บช่วยก็ว่าแต่ว่าเพราะว่าตาเลาใจร้อนเลาย้านฝนตกรำค่ะเพื่อนๆจ๋าตาเลาย้านฝนตกรำนะจ้าจ้า <laughs> เพิ่นก็รถรถอีแต๋นนะคะอ่าได้ข้าวขนาดข้าวเอาขึ้นมาไว้เอาที่จริงเอาขึ้นมาไว้จั่งซี้แล้วมันมันก็ก็จะปลอดภัยจากการจากจากถ้าฝนตกนะคะถึงแม้ว่าเราเอาบ่ทันมันก็บ่เป็นหยังนะคะแต่เราเก็บขึ้นมาแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าค่ะแต่ว่าตาเลาใจร้อนเลาย้านฝนตกรำค่ะซึ่งก็แดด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 ยายน้องก็ว่ามันบ่น่าจะตกนะก็อย่าฟ้าวหลายอย่าร้อนหลายก็บอกอยู่เฮ็ดอิหยังก็ใจเย็นๆค่ะแต่ว่าตาเลาก็เป็นคนใจร้อนนะคะเพื่อนๆจ๋าโอ้เสียงรถ ค่ะจั่งซี้ล่ะค่ะรถก็แล่นผ่านแล่นสวนอยู่เรื่อยๆจั่งซี้ล่ะค่ะสำหรับนา นายายน้องนะคะ <laughs> จ้ะรถก็แล่นสวนแล่นผ่านค่ะจ้ะผ่านอยู่จั่งซี้ตลอดนะคะเพื่อนๆจ๋าค่ะขอขอบคุณค่ะเพื่อนๆจ๋านี่แหละนี่ค่ะค่ะซึ่งกองข้าวที่เราเก็บขึ้นมาไว้แล้วนะคะค่ะเอาเอาเรากองไว้ลักษณะนี้ค่ะถ้ากองลักษณะนี้แล้วก็ที่ยายน้องเว้าให้ฟังล่ะค่ะถึงแม้ว่าฝนจะตกมันก็มันมันมันก็บ่เป็นหยังบ่บ่ผลเสียหายก็บ่เยอะค่ะแต่ก็ดีดีกว่าดีกว่าที่บ่ถูกฝนเนาะก็ดีค่ะค่ะที่มันบ่ถูกฝนก็จะดีมากๆค่ะพอดีก็เอาเอารถมาให้เพิ่นมาช่วยค่ะเพราะว่าก็ให้มันแล้วเร็วนะคะเพื่อนๆจ๋าค่ะนี่ก็จะขนข้าวขึ้นรถนะคะข้าวเหนียวนะคะข้าวอันนี้อันนี้คือข้าวเจ้าเด้อค่ะนี่ตรงนี้คือข้าวเจ้านะคะตรงนี้ข้าวเจ้าข้าวเหนียวนั่นฮวงเพิ่นบ่ค่อยนี่ปานใดดอกค่ะค่ะแต่ข้าวข้าวเจ้านี่ดีอยู่ค่ะดีดีค่ะงามค่ะงามแรงค่ะก็ใหญ่นะคะนี่คือข้าวเจ้านะคะอืมนี่ก็ขนขึ้นมาไว้เทิงคันแทแล้วค่ะขนขึ้นมาไว้เทิงคันแทนะคะค่ะ ก็จะเก็บขึ้นมาไว้จั่งซี้ล่ะค่ะเก็บขึ้นมาไว้เทิงคันแทค่ะ ดอกผักบุ้งดอกผักบุ้งเด้อค่ะนี่ดอกผักบุ้งอ่า อันนี้ก็ยายน้องก็มาเก็บเรื่อยล่ะค่ะมาเก็บกินเรื่อยแล้วก็เก็บไปไปกินกับส้มตำแหน่ก็ไปผัดไปหยังนะคะค่ะยามเราบ่มีกับข้าวยามเราบ่มีผักก็เอาไปเฮ็ดผักก็คือผักบุ้งตรงนี้ค่ะยายน้องตรงนี้มันมันมันจะอยู่จะอยู่เทิงไอ้ไอ้ ไอ้เถียงเทิงเทิงคันแทค่ะคันแทซึ่งก็ยายน้องก็เฮ็ดคันแทใหญ่คือว่าล่ะ <laughs> คันแทยายน้องใหญ่นะคะรถรถจะถอยมาเอากองข้าวตรงนี้ได้ค่ะรถจะแล่นแล่นมาตรงนี้ก็คือมาเอาเก็บกองข้าวขึ้นรถได้เลยนะคะค่ะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยรถเขาจะ ไอ้ไอ้ยายน้องเฮ็ดคันแทใหญ่อ้อมนานะคะแต่ก็บ่ได้อ้อมอยู่ตรงนี้ค่ะเพราะว่าก็พอดีก็มีสารวัตรเสี่ยเฮ็ดแล้วเพิ่นก็เลยว่าย้านย้านมันเบิดย้านนามันเบิดโอ๊ยเอาละเอาละซั้นว่าปีรุ่นจั่งเฮ็ดซั้นเพราะว่าย้านไอ้หน้าดินมันเบิดจั่งใดค่ะหน้าดินย้านไอ้ไอ้นั่นมันบ่งามค่ะซึ่งก็เราก็ต้องปรุงปรับปรุงแล้วก็ปรุงดินอย่างขนาดเลยค่ะอืมนี่ค่ะค่ะคันแทใหญ่นะคะคันแทใหญ่ที่ <laughs> ยายน้องว่ารถจะแล่นไปได้นะคะเพื่อนๆค่ะนี่ล่ะคือข้าวเหนียวค่ะการข้าวเหนียวก็คือการข้าวเหนียวนะคะ ก้อนก็บ่บ่หนาก็บ่หนาคือซุปีซุปีนี่หาหม้องวางก็บ่ได้นะคะวางบ่ได้ก้อนข้าวแต่ปีนี้นี่รู้สึกว่าก้อนข้าวจะจะบางมากค่ะบางมาก อ่าเป็นเป็นก้อนข้าวเหนียวนะคะจะค่ะ อาจจะห่างค่ะจะห่างจะบางอยู่นิดน้อยนะคะเพื่อนๆจ๋าค่ะแต่ก็ถึงแม้ว่าจะบ่ได้เท่า ทุกปีมันก็ก็ก็จะบ่หลุดเยอะหรอกค่ะบ่หลุดเยอะบ่หลุดเก่าเยอะปานใดดอกค่ะก็ก็พอได้อยู่ได้กินนะคะพอบ่ได้ซื้อกิน ค่ะ เอามาเก็บก็พอบ่ได้ซื้อกินนะคะพอ จ้า รถก็เฮาก็มีนานะคะ ก็สิเฮ็ดนา มันก็เพิ่นมีอย่างเดียว ถ้าหากเฮาบ่เฮาบ่อยากเฮ็ดนาก็คือเพิ่นปลูกอ้อยน่ะค่ะ ซึ่งก็ยายน้องก็บ่อยากปลูกนะคะ บ่อยากปลูกอ้อย เพราะว่าเคยเฮ็ดมาแล้วค่ะ เคยเฮ็ดมาแล้ว มันมันบ่ไหวนำค่าค่าใช้จ่ายน่ะค่ะ ค่าใช้จ่ายเยอะน่ะค่ะ ซึ่งสมัยก่อนก็มันก็เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดสำบายคือซุมื้อนี้นะคะ บ่ได้เอารถเอาลามาตัด มันก็บ่ง่าย บ่สำบายคือคือซุมื้อนี้ ซุมื้อนี้เพิ่นก็เฮ็ดสำบายกันค่ะ นั่นน่ะค่ะ รถเพิ่นก็ซึ่งเพิ่นก็เริ่มเก็บนะคะ เก็บข้าวเก็บข้าวอยู่อยู่ไอ้คันแทนะคะ อยู่คันแทก็ขนขึ้นนะคะ รถก็แล่นไปได้นะคะ อ่า เพิ่นก็มาขนซอยกันขนซอยกันนะคะ สามคนสี่คนนะคะซอยกันอยู่เทิงรถนะคะ เก็บขึ้นรถอีแตนนะคะ ซึ่งก็ข้าวทั้งหมดถูกขนขึ้นรถอีแตนมันก็ใส่ได้หลายได้เยอะอยู่ค่ะ ได้ได้รถอีแตนอีแตนนี่ก็ใหญ่ได้หลายเติบค่ะ ได้หลายเติบ ซึ่งก็เลาก็ตั้งใจว่าเอามาก็คือเพิ่นบ่เฮ็ดลาน เพิ่นก็บ่เฮ็ดลานเพิ่นก็เอารถมาสีเลยล่ะค่ะ นี่นี่ความเพิ่นความของตาเลาว่าเนาะค่ะ เอารถมาก็เอารถอีแตนนี่ถอยถอยถอยตูดถอยก้นเข้ามามาหากัน มาหากับไอ้ไอ้รถสีค่ะ แล้วก็ขนจากรถอีแตนนะคะ ขนจากรถอีแตนขึ้นขึ้นใส่เครื่องสีเลยล่ะ เลาสิเฮ็ดจั่งจั่งซั้นค่ะ เพราะว่าเลาฟ้าวเลาฟ้าวเลาอยากเลาย้านฝนตกนะคะ เพราะว่าข้าวยายน้องมันแห้งแล้วเด้อค่ะ มันแห้งแล้วเราบ่ได้ไปตากอีกเด้อค่ะ หลังจากที่เราสีหรือเรานวดค่ะ ที่เพิ่นเอิ้นว่านวดข้าว เราก็สิบ่ได้ตากอีก เพราะว่ามันแห้ง แห้งคือความแห้งของมันคือยายน้องตากก่อนค่ะ คือเกี่ยวข้าวเพิ่นจะวางโกฟอนข้าวโกข้าวโกข้าวไปนำนาน่ะค่ะ โกโกก่อนที่เพิ่นจะกู้นะคะ เพิ่นจะสามมื้อ หมายถึงตากสามแดดนะคะ สามมื้อเพิ่นก็จั่งสิมากู้คือมามัด มามัดค่ะ เพิ่นเอิ้นว่ากู้ข้าวนะคะ มัดมัดเป็นฟอนเป็นฟอนนะคะ นั่นล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า จ้าเพื่อนๆจ๋าก็ขอขอบคุณเพื่อนๆหลายๆเด้อจ้าที่มาเบิ่งมาดูมาแลนำยายน้องนะคะบ่ว่ามากน้อยหลายน้อยยายน้องก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อขอบคุณเพื่อนๆหลายๆค่ะที่มาเป็นกำลังแรงใจกับยายน้องนะคะค่ะค่ะซึ่งก็ยายน้องก็บ่มีอิหยังหลายเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆจ๋าในมื้อนี้นะคะค่ะซึ่งก็พาเพื่อนๆเรามาเบิ่งข้าวตรงนี้ล่ะค่ะข้าวค่ะเพิ่นก็กำลังเก็บขึ้นรถนะคะเพิ่นเก็บขึ้นรถจ้า ค่ะซึ่งก็มาถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะขอขอบคุณเพื่อนๆหลายๆจ้าจ้า ที่มาซอยเบิ่งซอยแยงนะคะซอยเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำนำยายน้องนะคะยายน้องก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีเด้อจ้าเด้อเพื่อนๆจ๋าขอสวัสดีจ้า